เมื่อสุดยอดสายลับที่ถูกขนานนามว่าเก่งที่สุดต้องมาถูกหักหลังจากองค์กรที่เขาไว้ใจและแล้วสุดท้ายหลังจากที่สายลับคนนี้เขารู้ความจริงการล้างแค้นโคตรโหดโคตรอันตรายก็ได้เริ่มตามขึ้นมาซึ่งสุดท้ายแล้วเขาคนนี้จะสามารถล้างแค้นได้สำเร็จหรือไม่ยังไงเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาพวกเราก็ไปรับชมรับฟังการสปอยหนังเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับโดยที่ตัวหนังก็ได้เปิดเรื่องมาที่กรุงบูดาเปสต์ในตอนนี้เบนพระเอกของเรากำลังให้จอห์นที่เป็นลูกน้องใช้อุปกรณ์อะไรบางอย่างจับตาดูใครบางคนอยู่ซึ่งในระหว่างที่จอห์นเขากำลังตรวจสอบคนพวกนี้จอห์นก็ได้พูดขิงเบนที่เป็นหัวหน้าว่าตัวเขาจบเกียรตินิยมมาจากออกฟอร์ดแถมก็ยังได้มาเรียนติดตามเป้าหมายพร้อมกับกำจัดศัตรูต่ออีกกับอีกแค่ให้เขามาหาคนแค่นี้มันก็เลยไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลยพอพูดจบจอห์นก็ได้บอกว่าเขาเจอเป้าหมายแล้วซึ่งเป้าหมายคนนั้นก็คือเพื่อนร่วมงานของเบนที่ชื่อว่าเยฟเจนีดูเหมือนว่าเยฟเจนีที่มาพร้อมกับลูกน้องสองคนก็คงตั้งใจจะมาแลกของหรือว่าข้อมูลอะไรบางอย่างกันทั้งฝั่งเบนที่มีความเชื่อว่าเยฟเจนีนี่แหละที่คือหนอนบ่อนไส้ในองค์กรพระเอกของเราก็เลยตั้งใจจะมาขัดขวางการแลกข้อมูลในครั้งนี้ทั้งเบนกับจอห์นพวกเขาสองคนคอยจับตาดูเยฟเจนี่อยู่นานจนกระทั่งในที่สุดพวกเขาก็มั่นใจว่าชายที่น่าจะมาแลกข้อมูลกับเยฟเจนี่จะต้องเป็นชายที่สวมเสื้อโค้ทยาวสีเทาคนนี้แน่ๆพอมั่นใจเบนก็ได้ออกคำสั่งให้ยูจีนลงมือทันทีด้านยูจีนเขาก็เลยได้เดินเข้าไปหาชายคนนั้นแล้วก็ทำท่าทีว่าตัวเองนี่แหละเป็นคนมารับข้อมูลด้านชายสวมเสื้อโค้ทที่ไม่ทันเอะใจเขาก็เลยยื่นซองข้อมูลไปให้แต่แล้วในตอนนั้นเองเยฟเจนี่กับลูกน้องก็เดินมาเจอพอดีพวกเขาที่รู้ตัวแล้วว่ากำลังถูกขัดขวางการแลกข้อมูลเยฟเจนี่ก็เลยพยายามจะวิ่งมาจับตัวยูจีนเอาไว้ทว่าทางฝั่งเบนแล้วก็ยูจีนพวกเขาก็ไหวตัวทันเนื่องจากก่อนที่เยฟเจนี่จะวิ่งมาถึงยูจีนก็ได้ส่งซองข้อมูลให้กับผู้หญิงอีกคนหนึ่งไปแล้วและกว่าที่เยฟเจนี่เขาจะรู้ตัวเธอคนนี้ก็ได้ส่งซองเอกสารให้กับผู้ชายคนหนึ่งไปซึ่งหลังจากที่ได้ซองเอกสารของเยฟเจนี่มาแล้วคนของเบนก็รีบขับมอเตอร์ไซค์หนีไปเลยและสุดท้ายเมื่อเบนเห็นว่าภารกิจของเขามาเสร็จแล้วเบนเขาก็เดินมาแสดงตัวให้กับเยฟเจนี่ได้เห็นแถมเขาก็ยังออกหน้าว่าเมื่อกี้เป็นฝีมือตัวเองแบบไม่ปิดบังอะไรอีกนั่นก็เลยทำให้เยฟเจนี่เขาต้องหัวร้อนมากๆแต่ฝั่งนั้นก็ต้องเก็บอาการเอาไว้ทว่ายังไงซะเยฟเจนี่ก็ถูกเบนลูบคมตั้งขนาดนี้เพื่อเอาคืนเขาก็เลยหยิบเรื่องส่วนตัวของเบนขึ้นมาพูดบ้างตั้งแต่เรื่องของนิกลูกชายของเบนลามไปถึงเรื่องที่วันนี้มันเป็นวันครบรอบของเบนกับฟาร่าภรรยาไม่ใช่หรออีกทั้งเยฟเจนี่ก็ยังพูดชวนให้เบนมาทำงานกับเขาเพราะว่าถ้าเกิดเบนมาทำงานด้วยเรื่องมันจะง่ายขึ้นเยอะเลยแต่ฝั่งเบนก็ตอบกลับไปว่าเดี๋ยวเขาจะลองไปคิดดูพร้อมกับที่ตัวเขาก็ได้หันหลังเดินจากมาซึ่งเบนก็ได้พูดชมจอนว่าทำดีมากหลังจากนั้นในตอนกลางคืนเบนก็ได้มาหาฟาร่าภรรยาของเขาที่ร้านอาหารและในเมื่อวันนี้มันก็เป็นวันครบรอบของพวกเขาก่อนจะเข้าไปข้างในพระเอกของเราก็เลยแวะซื้อดอกกุหลาบเข้าไปด้วยมันก็เลยทำให้ถึงแม้ว่าตัวเขาจะมาสายอยู่นานแต่พอฟาร่าเธอได้เห็นดอกไม้ด้วยมือเธอเองก็ใจอ่อนลงรวมถึงตัวเธอก็เข้าใจงานของเบนเป็นอย่างดีทว่าในตอนนี้พวกเขาก็ไม่มีเวลานั่งดื่มกันแล้วเนื่องจากในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้ามันจะถึงเวลาที่พวกเขาจองโต๊ะอาหารอีกร้านหนึ่งไว้แล้วพอรู้แบบนั้นเบนก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาไปเรียกแท็กซี่ให้ส่วนทางด้านฟาร่าก่อนจะออกมาเธอเองก็อยากจะขอไปบอกลาเพื่อนสักหน่อยเบนที่ไม่ติดอะไรก็บอกว่าตามสบายได้เลยแต่แล้วไม่กี่อึดใจหลังจากที่ฟาร่าได้เดินเข้าไป จู่ๆมันก็ได้เกิดการระเบิดขึ้นอย่างรุนแรงชนิดที่ว่าทำเอาเบนเขาช็อกแล้วก็ตกใจมากๆเนื่องจากในจุดที่มันเกิดระเบิดฟาร่าเธอก็เพิ่งจะเดินเข้าไปพอดีและแล้วหลังจากที่เบนเขาต้องช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตัวหนังก็ได้ตัดภาพมาอีกหกเดือนให้หลังในตอนนี้สภาพของเบนเขาเป็นคนที่เลื่อนลอยมากๆเพราะว่าจากเหตุการณ์ที่เขาต้องมาสูญเสียภรรยาสุดที่รักไปเบนที่ยังทำใจไม่ได้เขาก็เหมือนกับคนที่ไม่มีเป้าหมายในชีวิตเลยไม่ว่าจะทำอะไรก็ดูใจลอยไม่มีสติสตังอะไรทั้งนั้นมีหนำซ้ำเบนก็ยังไม่ค่อยสนิทกับนิกที่เป็นลูกชายคนเดียวอีกพอจะโทรไปหาโทรศัพท์ของนิกก็ดันบอกให้ฝากข้อความเอาไว้ฝั่งเบนก็เลยฝากข้อความเอาไว้ว่าเขาแค่อยากโทรหานิกแค่นั้นซึ่งทางด้านนิกที่กำลังอยู่ที่โครเอเชียกับแฟนสาวของเขาด้านแฟนสาวของนิกพอเห็นข้อความของเบนเธอก็ได้เดินถือโทรศัพท์มาให้คนรักของเธอแต่ตัวเบนกลับตอบกลับมาว่าจะไปคุยกับคนที่ไม่เคยอยากรู้เรื่องเขาทำไมพอได้ยินแบบนั้นเพื่อจะปลอบใจคนรักในคืนนี้แฟนสาวของนิกเธอก็เลยบริการให้อย่างเต็มที่จนในเช้าวันต่อมาตัวหนังก็ได้ตัดภาพกลับมาที่เบนซึ่งเบนกับทนายของเขาก็ได้ถูกคนระดับสูงของ CIA เรียกตัวมาพบโดยทางฝั่ง CIA ก็พยายามสอบปากคำเบนว่าตัวเขารู้ข้อมูลอะไรบางอย่างของฟาร่าหรือเปล่าด้านเบนที่นั่งตอบเรื่องนี้มาหลายชั่วโมงแล้วเขาเองก็หัวร้อนมากๆเพราะว่าเขาก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยถึงแม้ทั้งสองคนจะรู้ดีว่าต่างฝ่ายก็ต่างเป็นสายลับเหมือนกันทว่าพวกเขาทั้งคู่ก็ไม่เคยก้าวก่ายเรื่องงานของกันแม้แต่น้อยมันจึงเป็นที่มาว่าทำไมเขาถึงไม่รู้เรื่องงานของฟาร่าเลยแต่ทางฝั่งคนของ CIA ก็ยังไม่เชื่อพวกเขาได้หยิบข้อมูลของชายชาวรัสเซียคนหนึ่งขึ้นมาพร้อมกับบอกไปว่าฟาร่าเธอเคยทำงานดูแลคนคนนี้มาก่อนมันเลยทำให้ CIA คิดว่าเธออาจจะเป็นสายลับสองหน้าให้กับรัสเซียหรือเปล่าพอได้ยินแบบนั้นเบนเขาก็เดือดขึ้นมามากๆเพราะว่าตัวเขาไม่คิดมาก่อนเลยว่า CIA จะมาใส่ร้ายภรรยาของเขาแบบนี้ซึ่งเบนที่กำลังโกรธก็เกือบจะพลั้งมือเล่นงานคนตรงหน้าไปแล้วโชคยังดีที่ทนายของเขาได้ห้ามและก็ลากตัวเบนออกมาก่อนและในระหว่างที่เบนกับทนายกำลังเดินออกมาด้วยอาการหัวร้อนกันนั้นเบนก็ได้บังเอิญมาเจอกับผู้ตรวจการซึ่งทางฝั่งผู้ตรวจการเขาก็พูดทักทายเบนกันอย่างเป็นมิตรแถมตัวเขาที่รู้ว่าเบนกำลังติดปัญหาก็รับปากว่าเดี๋ยวเขาจัดการให้รวมถึงก็ยังพูดถึงเรื่องนิกที่กำลังจะเข้าทำงานไอทีโดยบอกว่านิกอาจจะได้เดินลอยตามพ่อกับแม่ก็ได้ยังไงเดี๋ยวเขาจะคอยหนุนหลังให้เองพอทักทายกันเสร็จทั้งสองฝ่ายก็ได้แยกย้ายกันไปด้านทนายของเบนก่อนจะจากกันเขาก็ได้บอกกับเบนเอาไว้ว่าถ้าเกิดเบนไม่อยากให้ CIA คิดกับฟาร่าแบบนั้นพระเอกของเราก็ต้องหาหลักฐานพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของฟาร่าที่มันชัดเจนกว่านี้ไม่อย่างนั้น CIA ก็จะสงสัยและก็ใส่ร้ายฟาร่าไปแบบนี้เรื่อยๆทางด้านเบนที่ต้องการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของภรรยาเขาก็เลยพยายามลองสืบค้นหางานของฟาร่าอย่างเต็มที่จนกระทั่งในที่สุดเบนเขาก็ได้ไปเจอเข้ากับเบาะแสอะไรบางอย่างและเพื่อจะค้นเรื่องนี้ต่อเบนเขาก็ต้องเข้ามาที่สำนักงานของ CIA เพราะว่าถ้าเกิดมาใช้คอมที่นี่มันน่าจะสะดวกมากกว่าแต่ปรากฏว่าในตอนที่เขาจะมาสแกนบัตรเข้าตึกบัตรของเขามันก็กลับใช้งานไม่ได้ซึ่งในระหว่างที่จอห์นกำลังงงอยู่นั้นแจ็คสันชายที่เบนเขาไม่รู้จักก็เดินลงมาและทางด้านแจ็คสันก็ทำท่าทีว่าเขารู้จักกับเบนเป็นอย่างดีทำเอาเบนเขายิ่งงงเข้าไปอีกว่านี่มันเรื่องอะไรฝั่งแจ็คสันก็เลยพูดกับเบนเบาๆบัตรของคุณมันเข้าไม่ได้ใช่ไหมล่ะไม่อยากเข้าไปข้างในหรอเดี๋ยวเขาจะช่วยเองในตอนแรกเบนเขาก็งงอยู่เหมือนกันว่าแจ็คสันต้องการอะไร แต่ในเมื่อมันก็ช่วยไม่ได้เบนเขาก็เลยแกล้งเล่นตามน้ำว่าเขารู้จักกับแจ็คสันนั่นก็เลยทำให้รปภยอมปล่อยให้เขาเข้ามาพอเข้ามาได้แล้วแจ็คสันก็ได้บอกกับเบนว่าเดี๋ยวเขาจะช่วยสืบเรื่องของฟาร่าให้เองเนื่องจากที่นี่ทุกคนก็ล้วนรู้จักฟาร่าเพราะว่าภรรยาของเบนเธอเองก็เป็นมือดีที่สุดและแจ็คสันก็มั่นใจว่าฟาร่าไม่น่าจะเป็นสายลับสองหน้าให้รัสเซียแน่ๆและแล้วหลังจากที่แจ็คสันลองค้นข้อมูลตามคำบอกของเบนพวกเขาก็ได้เจอเข้ากับโปรเจกต์การร่วมมือของหน่วยลับหลายประเทศตั้งแต่ฮังการีโปแลนด์เชสเนียหรือแม้กระทั่งอดีตสมาชิกหน่วยเคโพของเอสโตเนียก็มีซึ่งดูเหมือนว่าคนพวกนี้จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของฟาร่าโดยเฉพาะคารอนทารามอฟชายชาวรัสเซียที่ป้วนเปี้ยนอยู่ในวันที่ฟาร่าถูกฆ่าตายและถึงแม้ตอนนี้เบนจะไม่รู้ว่าเจ้าทารามอฟมันมาที่ฮังการีทำไมแต่เขาก็มั่นใจมากว่าชายคนนี้ต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับเยฟเจนีแน่พอได้รู้ข้อมูลเรื่องนี้มาแล้วเบนก็เลยเอาเบาะแสทั้งหมดกลับมาครุ่นคิดประจวบกับที่ระหว่างนั้นนิกลูกชายเขาก็โทรกลับมาพอดีซึ่งนิกเขาก็ได้นัดให้เบนไปเจอกับเขาที่ปารีสเพราะว่าทั้งสองคนก็ไม่ได้เจอหน้ากันมานานมากแล้วทว่ากว่าจะถึงวันนัดมันก็ตั้งอีกสี่วันข้างหน้าเลยเบนที่ไม่รู้ว่าจะใช้เวลาก่อนหน้านั้นอยู่ไหนเขาก็เลยจะแวะไปที่บูดาเปสต์สักหน่อยแต่แล้วปรากฏว่าในตอนที่เขามาถึงบูดาเปสต์หน้าที่แห่งนี้มันก็ดันมีภาพความทรงจำของเขากับฟาร่าอยู่มากมายไม่หนำซ้ำพอเบนเขาเดินมาถึงร้านอาหารประจำของเขากับฟาร่าดูเหมือนว่าหลังจากที่มันเกิดเหตุการณ์ระเบิดร้านอาหารแห่งนี้มันก็ได้เลิกขายไปแล้วนี่มันก็เลยทำให้เบนเขายิ่งช้ำใจมากกว่าเดิมไปอีกถัดมาเบนก็ได้มาหาจอห์นอดีตคู่หูของเขาและด้วยความที่ทั้งสองคนก็ไม่ได้เจอกันนานพวกเขาทั้งสองคนก็เลยเก้ๆกังๆไม่รู้จะคุยอะไรกันดีทว่าสุดท้ายเบนก็ได้บอกกับจอห์นไปว่าตอนนี้ CIA กำลังพยายามใส่ร้ายฟาร่าให้ดูเหมือนกับว่าเธอเองเป็นสายลับสองหน้าให้กับรัสเซียเบนที่อยากจะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ให้กับภรรยาที่ถึงแม้เธอจะตายไปแล้วเขาก็เลยอยากจะขอร้องให้จอห์นช่วยสักหน่อยแต่ยังไงซะตอนนี้เขาก็ยังไม่มีหลักฐานอะไรที่มันแน่ชัดเลยตัวเขาเองแค่มั่นใจว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องกับเยฟเจนี่แค่นั้นเขาก็เลยอยากจะขอให้จอห์นมาช่วยสักหน่อยทางด้านจอห์นก็เลยรับปากว่าเดี๋ยวเขาจะลองสืบข้อมูลดูให้แต่ยังไงตอนนี้เบนเขาก็ควรไปใช้เวลากับนิกลูกชายก่อนนะเพราะว่านั่นมันก็เป็นสิ่งที่เขาควรจะทำเหมือนกันและแล้วหลังจากที่เบนเขาเสร็จธุระกับจอห์นเบนก็ได้เดินเข้ามาที่ร้านขายมอเตอร์ไซค์แห่งหนึ่งพร้อมกับที่เขาก็ได้บอกกับพนักงานสาวคนนี้ว่าตัวเขามาหาฮิเชนแต่ในตอนแรกฝั่งพนักงานสาวก็บอกว่าไม่มีคนชื่อนี้เบนก็เลยพูดย้ำไปอีกว่าให้บอกว่าเจ็ตเบิร์กมาหาพอได้ยินชื่อ codename ของเบนท่าทีของผู้หญิงคนนี้ก็เปลี่ยนไปทันทีและไม่นานหลังจากนั้นเธอเองก็ได้พาเบนเข้าไปหาฮิเชนตามคำขอซึ่งก็ดูเหมือนว่าฮิเชนเธอน่าจะเป็นหัวหน้าของฟาร่าอีกทีนึงเหตุผลที่เบนเขามาที่นี่ก็คงจะเป็นเพราะเขาอยากให้เธอช่วยเรื่องฟาร่าหน่อยแต่ฝั่งฮิเชนกลับตอบกลับมาว่าเธอคงช่วยอะไรมากไม่ได้พร้อมกับที่ฮิเชนก็เดินไปหยิบแหวนวงหนึ่งของฟาร่ามาให้แล้วเธอก็บอกว่าแหวนวงนี้มันเคยติดตามความเคลื่อนไหวของฟาร่ามาก่อนบางทีนี่มันอาจจะมีประโยชน์กับเบนเหมือนกันแต่ทางฝั่งเบนที่รู้ดีว่ามันคงช่วยอะไรไม่ได้มากเนื่องจากมันคงจะช่วยตามหาตัวของเยฟเจนี่ไม่ได้ในเมื่อไม่มีธุระอะไรกับฮิเชนแล้วเขาก็เลยจะกลับไปทว่าฮิเชนก็ได้เรียกให้เขาหันหลังกลับมาพร้อมกับที่เธอก็ได้ยื่นกระเป๋าเงินใบหนึ่งให้กับเบนไปแล้วเธอก็บอกว่าเงินนี้มันคือเงินสำรองของฟาร่าในเมื่อมันเป็นของที่เธอทิ้งเอาไว้ให้เบนก็ควรจะใช้มันเอาไปตามหาตัวเยฟเจนี่ได้เลยแถมอีกอย่างฮิเชนเธอก็รู้มาว่าเยฟเจนี่ที่ถูกพักงานไปแล้วน่าจะกบดานอยู่ในคาสิโนยังไงก็ลองไปดูที่นั่นบ้างไม่น่าจะเสียหายอะไร ทางฝั่งเบนเพศของเราพอรู้แบบนั้นแล้วในคืนนั้นเองเบนก็เลยไม่รีรอรีบตรงไปยังคาสิโนที่คิดเช่นบอกทันทีและในที่สุดเบนเขาก็ได้มาเจอกับเยฟเจนี่ที่กำลังนั่งเล่นอยู่จริงๆพอได้เจอตัวแล้วเบนก็เลยเข้ามาทักทายด้วยการนั่งเล่นด้วยไม่หนำซ้ำไม่ว่าเยฟเจนี่มันจะเดิมพันสูงแค่ไหนเบนเขาก็สู้ทุกราคาทั้งนั้นไม่สนอะไรเลยแล้วก็ถึงแม้ว่าไพ่จะแพ้เบนเขาก็ยังไม่กลัวเสียตังค์สักนิดระหว่างนั้นพระเอกของเราก็พยายามถามเกี่ยวกับเรื่องของฟาร่ารวมถึงก็ยังพูดกวนประสาทเยฟเจนี่ไปในตัวด้วยจนสุดท้ายเยฟเจนี่ก็ทนไม่ไหวเขาได้สั่งให้ลูกน้องมาหิ้วตัวเบนออกไปซะทว่าพระเอกของเราก็ไม่ยอมเบนเขาได้เล่นงานลูกน้องของเยฟเจนี่ที่กำลังจะเข้ามาจัดการเขาและเนื่องจากตัวเบนเขาก็เป็นสายลับภาคสนามฝีมือดีเหมือนกันกับอีกแค่บอดี้การ์ดธรรมดาไม่กี่คนไม่พอจะเอาเขาลงอยู่แล้วเบนได้จัดการเล่นงานพวกนี้จนน่วมซึ่งถึงแม้จะถูกรุมเขาก็ยังไหวแต่ยังไงซะด้วยความที่เบนเขาก็ไม่ได้พกปืนมาด้วยและเนื่องจากคนของเยฟเจนี่แต่ละคนก็ล้วนมีปืนติดตัวกันทั้งนั้นในตอนสุดท้ายทั้งจำนวนคนทั้งอาวุธที่ตัวของเบนเขาสู้ไม่ได้เลยมันก็เลยทำให้เบนเขาต้องยอมจำนนฝั่งเยฟเจนี่ก็เลยให้ลูกน้องจัดการกับเบนแล้วเขาก็จับตัวพระเอกของเราไปและถัดมาตัวหนังก็ได้ตัดภาพมาที่นิกซึ่งในเช้าวันนี้แฟนสาวของนิกก็จะออกไปซื้อของและพอทั้งสองคนล่ำลากันอย่างหวานหยดย้อยเสร็จแล้วแค่ไม่กี่นาทีหลังจากที่แฟนสาวของนิกออกไปทันใดนั้นก็ได้มีกลุ่มคนปริศนาบุกเข้ามาหานิกถึงในบ้านซึ่งคนเหล่านี้ก็ได้แสดงตัวว่าเป็น CIA จะขอมารับตัวนิกไปกับพวกเขาส่วนแฟนสาวของนิกก็ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเขาจะส่งคนมาดูแลเธอเองยังไงตอนนี้นิกก็ควรรีบมากับเขาก่อนด้านนิกที่ไม่รู้ว่านี่มันคือเรื่องอะไรแต่ในเมื่อคนพวกนี้ก็เป็น CIA ที่ต้องการตัวเขามันก็คงจะปฏิเสธไม่ให้ความร่วมมือกับคนพวกนี้ไม่ได้นิกเขาก็เลยต้องจำใจขึ้นรถไปกับเจ้าที่ CIA พวกนี้หลังจากนั้นตัวหนังก็ได้ตัดภาพกลับมาที่เบนซึ่งเบนก็ได้ถูกเย็บเจนี่จับตัวมาพอเขาฝืนเบนก็มั่นใจมากๆว่าเรื่องทั้งหมดมันต้องเป็นฝีมือของเย็บเจนี่แน่ๆเพราะไม่งั้นมันจะจับตัวเขามาทำไมแต่ทางฝั่งเย็บเจนี่กลับตอบกลับมาว่าเรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับเขาไม่หนำซ้ำเย็บเจนี่ก็ยังแก้มัดให้กับเบนแล้วก็เอาวิดีโอในวันที่ฟาร่าถูกฆ่าตายให้ดูซึ่งถึงแม้มันจะเสียไปบ้างแต่เขาก็พอกู้กลับมาได้โดยในวิดีโอก่อนที่มันจะเกิดการระเบิดขึ้นเบนก็ได้เห็นอดีตสมาชิกหน่วย เอฟ เอส บี คนหนึ่งซึ่งเขาก็มั่นใจว่าหมอนี่เป็นคนของเย็บเจนี่มันชัดขนาดนี้แล้วและเย็บเจนี่จะมาปฏิเสธอะไรอีกทว่าเย็บเจนี่เขาก็สาบานว่าหมอนี่ไม่ได้ทำงานให้กับเขาแล้วและเขาก็ไม่รู้ด้วยว่าตอนนั้นมันทำงานให้กับใครแต่ทว่ายังไม่ทันจะคุยกันรู้เรื่องปรากฏว่าเย็บเจนี่กับคนของเขาก็ได้ถูกใครบางคนลอบยิงเขาฝั่งเบนที่ถึงแม้อยากจะคุยกับเย็บเจนี่ให้มากกว่านี้แต่ข้างล่างมันก็มีทีมจู่โจมนับสิบกำลังกระหน่ำยิงเขาอยู่ในตอนนี้เบนเขาก็เลยต้องพยายามหนีเอาตัวรอดอย่างสุดชีวิตซึ่งพระเอกของเราก็ได้วิ่งหนีอย่างหัวซุกหัวซุนลงมาในขณะนั้นพวกคนที่กำลังพยายามจะฆ่าเขาพวกมันก็เดินตามล่ากราดยิงใส่เบนไม่เลิกโชคดีที่ตรงนั้นยังมีรถคันหนึงจอดเอาไว้เบนเขาก็เลยขึ้นไปหลบบนรถและก่อนจะขับออกมาเบนก็ได้โทรศัพท์ไปหาจอนและก็บอกให้จอนแกะรอยจากตำแหน่งที่เขาโทรพร้อมบอกให้จอนรีบมาที่นี่ให้เร็วที่สุดเลยพอพูดจบเบนก็ได้เหยียบรถถอยหลังออกมาสุดแรงมันก็เลยทำให้รถที่เขาขับอยู่พุ่งทะลุออกมาจากโกดังแต่ก็ยังดันซวยรถมาพลิกคว่ำข้างนอกอีกระหว่างที่เบนเขากำลังวิ่งหนีตายอย่างทุลักทุเลอยู่นั้นในที่สุดตัวของจอนก็ได้ขับรถมาถึงพอได้เจอจอนเบนเขาก็เลยรีบขึ้นรถส่วนฝั่งจอนเขาก็ได้รีบขับรถพาเบนหนีออกมา และในเมื่อตอนนี้จอห์นก็รู้ว่าเบนเขาไม่ปลอดภัยอีกต่อไปแล้วจอห์นเขาก็เลยอาสาจะพาเบนไปส่งที่ปลอดภัยเองส่วนนิกลูกชายของเขาก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่าก่อนหน้านี้จอห์นก็ได้ส่งคนไปรับนิกมาแล้วยังไงอีกไม่นานเบนก็จะได้เจอนิกแน่ๆซึ่งทางฝั่งของนิกในเวลาเดียวกันนั้นตอนนี้เขาก็กำลังถูกคนของจอห์นพามาซ่อนตัวอยู่ในอาคารร้างหลังหนึ่งแต่ปรากฏว่านิกที่เริ่มเอะใจขึ้นมาว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับพ่อเขาหรือเปล่าแล้วที่จริงไอ้พวกคนที่พาเขามาเนี่ยไว้ใจได้ไหมโดยความสงสัยบวกกับระแวงในตอนที่กำลังถูกพาตัวขึ้นมานิกก็เลยเล่นงานคนที่ยืนประกบเขาอยู่แล้วก็พยายามจะหนีทว่าชายที่เหมือนหัวหน้าของคนพวกนี้ก็ได้ยิงปืนขู่นิกเอาไว้สุดท้ายนิกเขาก็เลยหนีไปไหนไม่ได้แถมเขาก็ยังรู้ตัวเลยด้วยว่าคนพวกนี้ไม่ได้หวังดีกับเขาเลยตัดภาพกลับมาที่เบนที่ตอนนี้เขาต้องการโทรหานิกจอห์นก็เลยบอกให้เขาลงมาใช้โทรศัพท์ดาวเทียมข้างล่างแต่ปรากฏว่าในตอนที่เดินลงมาถึงมันก็มีคนของจอห์นที่รออยู่แล้วชักปืนขึ้นมาขู่เบนพร้อมกับที่จอห์นก็ได้สั่งให้เบนนั่งลงตรงเก้าอี้ในที่สุดจอห์นก็เลยรู้ตัวเขาจนได้ว่าไอ้คนที่มันหักหลังเขาไม่ใช่เยฟเจนี่แต่เป็นจอห์นคู่ของเขาที่ทำงานด้วยกันมาตลอดแปดปีมันเลยทำให้เบนเขาผิดหวังในตัวของจอห์นมากๆทว่าทางฝั่งจอห์นในตอนนี้เขาก็ไม่สนอะไรแล้วอย่างเดียวที่เขาอยากรู้คือฟาร่ามอบอะไรไว้ให้กับเบนไม่ว่ายังไงเขาก็ต้องการสิ่งนั้นให้ได้ขนาดที่ว่าถึงแม้จะต้องหักหลังคู่หูตัวเองเขาก็ไม่สนโดยที่จอห์นก็ได้ลงมือทรมานเบนอย่างหนักหน่วงเขาได้เอาเข็มแทงเข้าไปที่เล็บของจอห์นแล้วก็ได้ต่อเข็มนั้นกับแบตเตอรี่ทำการปล่อยไฟฟ้าทรมานเบนให้ถึงที่สุดพอสลบไปจอห์นก็ให้เบนดมยาจนฟื้นหลังจากนั้นเขาก็ได้ช็อตไฟฟ้าทรมานเบนซ้ำไปเรื่อยๆและเขาก็จะไม่ยอมหยุดจนกว่าเบนจะยอมบอกว่าของของฟาร่ามันอยู่ที่ไหนทว่าทางฝั่งเบนที่ไม่เข้าใจว่าพวกนี้มันพูดเรื่องอะไรเนื่องจากก่อนที่ฟาร่าจะตายเธอก็ไม่ได้มอบอะไรไว้ให้เลยเบนเขาก็เลยไม่ได้พูดอะไรออกไปทางนั้นพอได้เห็นว่าพระเอกของเราใจแข็งขนาดนี้จอห์นก็ได้เปลี่ยนมือส่งให้อีกคนนึงมาทรมานจัดการกับเบนซึ่งก็ดูเหมือนว่าชายคนนี้เขาจะโหดกว่าจอห์นหลายขุมเลยและที่สำคัญหมอนี่นี่แหละที่มันอยู่ในร้านอาหารในวันที่ฟาร่าถูกฆ่าตายเบนเขาก็เลยพยายามถามกลับไปว่าหมอนี่ชื่ออะไรแต่ฝั่งชายปริศนาคนนี้ก็ไม่ยอมบอกอะไรอยู่ดีในระหว่างที่จอห์นจะไปจัดการกับนิกลูกชายของเบนคารอนชายปริศนาคนนี้เขาก็จะเป็นคนรับช่วงต่ออยู่เล่นทรมานกับเบนเองและก่อนที่เขาจะลงมือคารอนก็ได้บอกกับเบนเอาไว้ไม่ว่ายังไงแกก็ไม่มีวันชนะเขาได้หรอกแต่แล้วทันทีที่พูดจบมันก็ได้มีคนคนหนึ่งบุกขึ้นมาบนเรือลำนี้แถมฝีมือของคนที่บุกขึ้นมาเนี่ยก็เก่งมากๆขณะที่คารอนก็ต้องวิ่งหนีเอาตัวรอดออกไปจากห้องนี้และแล้วในที่สุดเบนก็ได้เห็นว่าคนที่มาช่วยเขาคือคริสติน่าสายลับมือดีคนหนึ่งที่เขารู้จักทว่าฝั่งจอห์นเองก็ยังไม่มั่นใจว่าจริงๆแล้วเขาสามารถไว้ใจคริสติน่าได้หรือเปล่าเพราะว่าขนาดจอห์นที่ทำงานกับเขามาตั้งนานก็ยังหักหลังเลยแต่ทางฝั่งคริสติน่าก็พยายามยืนยันว่าเธอเป็นพวกเดียวกับเขายังไงซะตอนนี้เรื่องที่น่าห่วงคือการที่ต้องรับมือกับพวกลูกน้องของจอห์นด้านบนมากกว่าคริสติน่าเธอได้บอกให้เบนเดินตามเธอมาซึ่งพอมาถึงบันไดที่ข้างบนเป็นคนของจอห์นแล้วคริสติน่าเธอก็ได้ปาระเบิดแสงขึ้นไปแล้วเธอก็ได้ใช้จังหวะที่พวกมันกำลังแสบตากันอยู่ยิงถล่มจัดการกับคนของจอห์นจนหมดทว่าไอ้เจ้าคารอนที่ยังไม่ตายก็ได้วิ่งเข้ามาเล่นงานเธอมีหนำซ้ำไอ้หมอนี่มันก็ยังรามมาเล่นงานตัวเบนด้วยทางด้านพระเอกของเราก็เลยตั้งสติเตรียมตัวงัดหน้ากับมันและหลังจากที่เบนเขาตั้งตัวได้แล้วฝีมือของเบนก็ถือว่ารับมือกับเจ้าคารอนได้เลยแต่ยังไงซะเขาเองก็ต้องเสียท่ากับคารอนอยู่ไม่น้อยทั้งสองคนได้ต่อสู้กันอย่างเอาเป็นเอาตายมากๆต่างฝ่ายต่างไม่มีใครยอมใครเพราะว่าทั้งสองคนก็ล้วนตั้งใจจะฆ่ากันและกันทั้งนั้นทว่าในจังหวะสุดท้ายที่จอห์นกำลังเสียท่ากับเจ้าคารอนอยู่พระเอกของเราก็ได้หยิบเหล็กที่มันอยู่ใกล้ๆเขา ฟาดเข้าไปที่หน้าของเจ้าคารอนอย่างจังแถมก็ยังฟาดไปหลายทีจนไอ้เจ้าคารอนมันร่วงตกน้ำไปเลยและแล้วหลังจากที่ทั้งคู่จัดการกับเจ้าคารอนไปได้คริสติน่าก็ได้ขับเรือพาเบนกลับมาที่ฝั่งทว่าตัวเบนเขาก็ยังไม่เลิกสงสัยว่าเขาน่ะสามารถไว้ใจคริสติน่าจริงๆได้ไหมคริสติน่าก็เลยพูดสวนว่าเธอเพิ่งจะฆ่าสายลับของเชสเมียไปแปดคนเพื่อช่วยชีวิตตัวของเบนเอาไว้จะกล่าวหาอะไรกันก็ระวังสักหน่อยและอีกอย่างฟาร่าภรรยาของเบนก็สั่งเธอมาอย่างละเอียดคริสติน่าได้ถามกับเบนว่าหัตถ์ฟาติมายังอยู่กับเขาไหมเบนก็เลยควักสร้อยที่คอออกมาว่ามันคือสิ่งนี้น่ะเหรอคริสติน่าก็เลยตอบกลับไปว่าใช่และในเมื่อตอนนี้เบนก็มีกุญแจส่วนเธอก็รู้ว่าเราจะเอากุญแจนี้ไปใช้ที่ไหนทั้งสองคนก็เลยจะมุ่งหน้ากันไปที่นั่นระหว่างทางคริสติน่าก็เล่าให้ฟังว่าเรื่องทั้งหมดนี้มันคืออะไรซึ่งเธอก็ได้อธิบายว่าจริงๆแล้วฟาร่าเธอเป็นหัวหน้าคอยคุมสายลับอยู่เจ็ดคนและก่อนที่เธอจะตายเธอตั้งใจจะเปิดโปงการฟอกเงินที่มันเกี่ยวข้องกับธนาคารกลางรัสเซียซึ่งเรื่องนี้มันก็ใหญ่โตมากๆเพราะว่ามันมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาตินาโต้หลายชาติเลยจากเรื่องที่เธอกำลังจะทำมันเลยเป็นที่มาที่ทำให้เธอถูกสั่งเก็บและก็ไม่ใช่แค่เธอคนเดียวเพราะว่าสายลับที่เธอดูแลทั้งหมดก็ล้วนถูกฆ่าตายทั้งนั้นในตอนนี้คริสติน่าเป็นคนเดียวที่ยังเหลือรอดอยู่ฝั่งคริสติน่าก็เลยมีความคิดจะสานต่อเรื่องของฟาร่าให้มันจบทว่ายังไงซะดูเหมือนว่าฟาร่าเธอก็อยากให้เบนเป็นคนเปิดเรื่องนี้ไม่อย่างนั้นเธอคงจะมอบกุญแจให้กับคริสติน่าเอาไว้แล้วเพื่อทำให้เรื่องที่สุดวุ่นวายนี้มันจบลงสักทีคริสติน่าเธอก็เลยพาเบนมายังห้องลับของฟาร่าตัวของเบนก็เลยใช้สร้อยคอที่เป็นกุญแจเปิดเข้าไปพอเข้ามาแล้วข้างในมันก็มีแต่ของส่วนตัวของฟาร่าทั้งนั้นและที่สำคัญเบนก็ได้เหลือบไปเห็นรูปของฟาร่าที่ถ่ายกับคริสติน่าซึ่งมันก็ดูเก่ามากๆนี่ก็เลยทำให้เบนมั่นใจว่าทั้งสองคนคงรู้จักกันมานานแล้วอีกทั้งคริสติน่าก็ยังยืนยันด้วยตัวเองว่าตัวเธอกับฟาร่าน่ะรู้จักกันมานานแล้วและถึงแม้ทั้งคู่จะทำงานให้กันคนละฝ่ายแต่มันก็ไม่ทำให้ความเป็นเพื่อนของทั้งคู่มันหายไปเลยถัดมาเบนก็ได้เหลือบไปเห็นแล็ปท็อปของฟาร่าตัวเขาก็เลยลองเอามาเปิดเช็คดูพอตรวจสอบดูแล้วที่ข้างในมันก็มีไฟล์โอนเงินอยู่เต็มไปหมดมีหนำซ้ำชายตัวการสำคัญที่มันอยู่เบื้องหลังเรื่องราวทุกอย่างหมอนั่นกลับเป็นผู้ตรวจการวิลเลียมชายผู้ที่เคยบอกกับเบนว่าจะหนุนหลังให้กับเขาและก็เป็นคนที่เบนเขาไว้ใจที่สุดนั่นก็เลยทำให้เบนเขาตกใจกับเรื่องนี้อยู่ไม่น้อยเลยอีกทั้งพอลองค้นเข้าไปเรื่อยๆทั้งสองคนก็ยังได้เจอวิดีโอของฟาร่าที่เธอกำลังตกลงอะไรบางอย่างกับเยฟเจนีพอได้เห็นเบนเขาก็เลยถึงกับอึ้งไปเลยเพราะว่าความจริงแล้วฟาร่าเธอก็เป็นสายลับให้กับฝั่งรัสเซียจริงๆและเธอก็ทำทุกอย่างโดยปกปิดเรื่องนี้กับเบนมาตลอดแต่ยังไงซะในเมื่อเขาก็รู้แล้วว่าทางฝั่งจอห์นมันต้องการข้อมูลนี้เบนก็เลยโทรไปตกลงกับจอห์นว่าเขามีของที่แกต้องการแล้วจอห์นก็เลยยื่นข้อเสนอทำการยื่นหมูยื่นแมวโดยให้เบนเอาข้อมูลนั้นมาส่งให้กับเขาแลกกับตัวของนิกลูกชายของเบนที่เขากำลังจับตัวเอาไว้ทางฝั่งเบนก็เลยตอบตกลงแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปหาทว่าเบนก็ได้บอกกับคริสติน่าว่านี่มันคือปัญหาของเขายังไงเขาก็ต้องเป็นคนแก้มันด้วยตัวเองแต่คริสติน่าก็พูดสวนมาเลยมันก็จริงอย่างที่เบนพูดแต่ถ้าเกิดมันมีอะไรเกิดขึ้นกับเขาพวกมันก็ต้องมาตามล่าเธอต่อแน่เพื่อไม่ให้มันเกิดเรื่องแบบนั้นเธอก็เลยจะไปด้วยซึ่งสุดท้ายในเมื่อคริสติน่าเธอก็ยืนกรานขนาดนี้เบนเขาก็เลยต้องยอมให้เธอมาด้วยและแล้วก่อนที่เบนเขาจะเข้าไปหาจอห์นคริสติน่าเธอก็ลงมาจากรถซึ่งตัวเธอที่มีปืน sniper อยู่ในมือก็ได้ปีนขึ้นไปหาตำแหน่งคุ้มกันให้กับเบนจากทางด้านบนส่วนทางด้านเบนเขาก็ได้เข้ามาหาจอห์นตามที่ตกลงกันเอาไว้และหลังจากที่เบนได้เห็นแล้วว่านิกยังปลอดภัยอยู่เบนก็ได้บอกให้จอห์นไปเอากระเป๋าแล็ปท็อปที่มันอยู่ในรถด้านจอห์นก็เลยส่งให้ลูกน้องไปหยิบออกมา แต่ปรากฏว่าพอเขาได้ของที่ต้องการมาแล้ว จอห์นเขาก็จะลงมือจัดการกับเบนแล้วก็นิกทันที โชคยังดีที่คริสติน่าเธอได้เตรียมตัวเอาไว้แล้วทำให้ก่อนที่พวกมันจะลงมือจัดการกับเบน เธอก็ได้เปิดฉากลั่นไกสังหารพวกมันก่อนเลย ส่วนทางด้านเบนกับนิกที่คริสติน่าได้ช่วยชีวิตเอาไว้ ในระหว่างที่จอห์นกับคารอนกำลังหลบกระสุนกันอยู่ เบนก็ได้วิ่งไปหยิบปืนพร้อมกับกระเป๋าแล็ปท็อปขึ้นมาบนรถ พอได้ของมาแล้ว ทั้งสองคนก็รีบขับรถหนีพวกของจอห์นออกมาเลยทว่าทั้งฝั่งจอห์นกับคารอนก็ยังตามไล่ล่าพวกเขามาไม่เลิก นั่นก็เลยทำให้ทั้งสองฝ่ายได้ขับรถไล่ล่ากันอยู่พักหนึ่งจนกระทั่งทางด้านรถของจอห์นก็ได้พลาดได้ถูกเบนเบียดขับเข้าไปชนกับข้างทาง จนรถของเขาได้ลอยพลิกคว่ำไปหลายตลบ พอเห็นแบบนั้นเบนพระเอกของเราก็เลยจอดรถลงมาดูทว่าที่ตรงนี้มันก็มีแต่ตัวของคารอนที่อยู่ในสภาพปางตายแค่นั้น ส่วนจอห์นที่เป็นตัวปัญหาก็ไม่รู้ว่าหายไปไหน แต่แล้วเบนก็ได้เหลือบไปเห็นกองเลือดที่พื้น เขาก็เลยรู้ว่าจอห์นต้องหนีมาทางนี้แน่ๆ เบนเขาก็เลยเดินตามมา เพื่อจะมาสะสางหนี้แค้นกับอดีตคู่หูคนนี้ ซึ่งพอได้เจอตัวพระเอกของเราก็ตรงเข้าไปงัดหน้าจอห์นทันที แต่ทว่าเขาเองก็ได้ถูกจอห์นที่ยังหนุ่มยังแน่นกว่าเล่นงานอยู่หนักเหมือนกันทว่ายังไงซะจอห์นก็เป็นแค่ลูกศิษย์เขา มันไม่มีทางที่ลูกศิษย์จะมาล้างครูได้อยู่แล้ว เนื่องจากเบนเขาก็ได้ใช้ทักษะและประสบการณ์ที่เหนือกว่าทำการรวบตัวจอห์นแล้วก็รัดคอเขาจนสลบไป และต่อมาพวกคนที่เคยไปเอาตัวนิกเมื่อก่อนหน้านี้ พวกเขาก็ได้ขับรถมาหาจอห์นตามที่นัดกันเอาไว้ แต่พอมาถึงคนที่รออยู่กลับเป็นเบน และตัวของจอห์นที่กำลังสลบอยู่ ไม่หนำซ้ำเบนก็ยังบอกให้เขาทิ้งรถกับกุญแจมือเอาไว้ แล้วก็หนีไปซะ ก่อนหน้านี้แกทำผิดมาแล้ว แต่แกก็มีโอกาสที่จะทำให้มันถูก ซึ่งเบนก็อยากให้หมอนี่เขาเลือกดีๆ สุดท้ายชายคนนี้ก็เลยยอมทำตามที่เบนเขาบอก เบนเขาก็เลยพานิกพร้อมกับจอห์นไปขึ้นรถ ส่วนทางฝั่งซาร่าเธอเองก็จะขอแยกตัว เพราะว่าในตอนนี้มันก็คงจะหมดหน้าที่เธอแล้ว เบนที่เข้าใจก็เลยยอมให้เธอทำตามที่ต้องการ ส่วนตัวเขาเองก็ได้โทรกลับไปหาแจ็คสันเพื่อจะบอกว่าเดี๋ยวเขาจะส่งไฟล์ของฟาร่าไปให้ เบนเขาอยากจะให้แจ็คสันใช้ข้อมูลนี้จัดการเอาผิดผู้ตรวจการวิลเลียมซะ ฝั่งแจ็คสันเขาก็รับปากว่าถ้าเกิดมันมีข้อมูลมากพอ เขาก็น่าจะเอาวิลเลียมลงจากตำแหน่งได้ ยังไงได้ข้อมูลมาแล้วเดี๋ยวเขาจะลงมือจัดการเอง และต่อมาตัวหนังก็ได้ตัดภาพมาที่วิลเลียม ที่ในตอนนี้เขากำลังประชุมกับผู้นำจากหลายประเทศ และในระหว่างที่การประชุมกำลังเป็นไปอย่างดีอยู่นั้น แจ็คสันเขาก็ได้ทำการแฮ็กเข้ามาในนี้ แล้วเขาก็ได้โชว์ข้อมูลความผิดของวิลเลียมให้กับทุกคนได้เห็นทำเอาทุกคนในที่ประชุมก็ต่างตกใจกันมากๆ ไม่หนำซ้ำในระหว่างที่วิลเลียมกำลังพยายามแก้ตัว เยฟเจนี่ชายที่ควรจะตายไปแล้วก็ได้เดินเข้ามา ซึ่งเยฟเจนี่ก็เป็นคนมายืนยันกับทุกคนด้วยตัวเอง ว่าหลักฐานทั้งหมดมันคือความจริง แถมเขาก็ยังพาตำรวจบุกมาจับวิลเลียมถึงที่ด้วย สุดท้ายโดยหลักฐานที่มันรัดตัวขนาดนี้ วิลเลียมเขาก็เลยถูกพาตัวไปรับโทษ ส่วนทางด้านเบนที่ในตอนนี้ก็รู้ข่าวแล้ว เขาเองก็กำลังนั่งรอนิกที่จะพาแฟนสาวมาให้รู้จัก และในที่สุดหลังจากที่นิกกับแฟนสาวเดินมาถึง ทั้ง สาม คนก็ได้เดินไปใช้เวลาด้วยกันอย่างมีความสุข แถมในตอนนี้เบนกับนิกก็สนิทกันขึ้นมามากแล้ว และที่สำคัญเบนก็ยังบอกกับนิกไปด้วยว่าเขาภูมิใจในตัวของนิกมาก และฟาร่าก็น่าจะคิดแบบเขาด้วย พร้อมกับที่สุดท้ายตัวหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงไปนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับหนังเรื่อง Chief of Station โดยในส่วนคะแนนตัวหนังก็ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป สี่จุดเจ็ด คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomatoes สูงถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ยังไงสำหรับใครที่ชอบการสปอยแบบนี้ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือจะคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันก็ได้นะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจะจากกันไป อย่าลืมนะครับทานนึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟแล้วกลับมาเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ